พระเต๋อเล่าประสบการณ์ 23 วันที่ได้ห่มผ้าเหลืองค้นพบทางเดินแห่งความสงบ หลังจากที่ตัดสินใจบวชเรียนเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างลึกซึ้งและทดแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ล่าสุดเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวีหรือพระเต๋อผู้ซึ่งมีฉายาทางธรรมว่าชนทยโนผู้พึงพอใจในปัญญายาณก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านพื้นที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นครั้งแรกด้วยการโพสต์ข้อความบอกเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ตนเองได้เรียนรู้ขณะห่มผ้าเหลือง ผมได้ค้นพบได้เรียนรู้ได้เข้าใจในหลายสิ่งหลายอย่างภายในระยะเวลา 23 วันนี้เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบอย่างที่ชีวิตนี้อาจจะหาไม่ได้อีกแล้ว ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการอุปสมบทครั้งนี้ไม่มากก็น้อยรวมถึงญาติโยมที่มีจิตกุศลทุกท่านทั้งท่านที่มาใส่บาตรเลี้ยงเพลรวมไปถึงทุกท่านที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับการบวชในครั้งนี้ของผม ขอให้กุศลผลบุญส่งไปถึงทุกท่านให้ค้นพบแสงสว่างในชีวิตและรายล้อมไปด้วยพลังแห่งความสุขสงบนะครับ พร้อมกันนั้นพระเต๋อยังทำการรวบรวมภาพถ่ายบรรยากาศความเป็นมงคลตลอดระยะเวลาที่ผ่านให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมเธอชนทวิทย์ได้รับชม ซึ่งบรรยากาศในช่องคอมเมนต์หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีข้อความอนุโมทนาทั้งจากเพื่อนพ้องและแฟนคลับถูกส่งเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญอย่างล้นหลามเลยทีเดียว